ขอเปิดประชุมนะครับ ก่อนจะประชุมนะครับ เราจะซ้อมหนีไฟก่อนนะครับ เพราะไม่แน่ใจว่าระหว่างประชุมจะมีใครพูดจนไฟลุกหรือเปล่านะ เราต้องซ้อมหนีไว้ก่อนนะ เพราะบางคนหัวร้อนแล้วไฟไหม้ศีรษะนะ ครับเชิญเชิญเจ้าหน้าที่นะเชิญเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณนะครับ โอ้น่ากลัวมากนะครับถ้าไฟไหม้จริงๆเนี่ยนี่แค่แค่ซ้อมเนี่ย ซ้อมหนีไฟยังหอบเหนื่อยกันขนาดนี้ นี่ถ้าซ้อมหนีเมียจะขนาดไหนครับ อารมณ์ตกใจนี่หอบข้าวหอบของกันมาเยอะแยะเลย นะแล้วแต่ละคนมีอะไรกันบ้างครับนี่นี่ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนี่มาซ้อมหนีไฟกับเราด้วยนะ หอบอะไรไปบ้างครับ
สคริปต์แล้วก็ขวดน้ำค่ะ แล้วก็มี แท็บเล็ตอีกค่ะ แล้วก็มีป้ายนายกค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกลัวคนมาแย่งค่ะ
อ๋อเดี๋ยว อ๋อ หอบป้ายไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นเอาไปนี่หาที่อยู่ไม่ได้เลยเนี่ย แล้วลุงลุงป้อมอะครับลุงป้อมคว้าอะไรไปครับช่วงไฟไหม้
ตอนนี้มันใกล้เทศกาลปีใหม่ ผมก็คิดมาดปีใหม่ผมก็ฟ้าไว้ก่อนครับ เพราะตอนนี้เผื่อในอนาคตผมอาจจะไปไม่ถึงครับ ก็ ใกล้คิดมากเลยต้องเอามาใช้ก่อนครับตอนนี้ผมคิดมากเลย
เหลือไม่กี่เดือนคิดว่าน่าจะอยู่ถึงนะ
ก็ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ลุงก็อย่าหัวร้อนมากนะ
ทำได้ทำได้ทำได้
อ่าอ่า เริ่ม เริ่ม เริ่มขึ้นแล้ว
อ๋ออ่ะ ประธานเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีฮะมองไม่เห็น
อ๋อ ไม่ไม่อยากให้ลุงขึ้นนะเพราะเป็นไม่ได้เรื่องอื่นขึ้นนะความดันขึ้นอย่างเดียว ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาช่วยกันซ้อมหนีไฟนะครับก็เป็นตัวอย่างของการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยนะครับ วันนี้เรื่องที่จะต้องอภิปรายกันก็คือเรื่องสุราก้าวหน้า เป็นปัญหาหรือโอกาสนะก็ยังมีข้อถกเถียงว่า มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไหมจะหาทางแก้ไขอย่างไรนะครับผู้ที่จะ อภิปรายเป็นท่านแรกในวันนี้นะครับเป็นทางฝ่ายรัฐบาลนะครับเรียนเชิญท่านรองนายกท่านรองพนมปีเจริญครับเรียนเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพนมปีเจริญจากพรรครัฐบาลท่านประธานบ้านเราเมืองเราเนี่ยครับท่านประธานงานฉลองมันเยอะใครๆก็อยากเป็นเจ้าของโรงงานสุราครับท่านประธาน เพราะรู้ว่ายังไงก็ไม่เจ๊งแน่นอนมันขายได้ทั้งปีท่านประธาน เพราะงานฉลองมันเยอะ ทีนี้เวลามีงานฉลองท่านประธานมีใครฉลองด้วยน้ำฝนไหมฮะท่านประธาน
ไม่มีครับ
หรือหรือจะฉลองด้วยยาหอม ไม่มีฮะส่วนใหญ่เราก็ฉลองด้วยสุราทั้งนั้นท่านประธานดูอย่างท่านบิ๊กป้อมผมนี่เนี่ยเมื่อกี้ตอนเห็นทีแรกผมยังไม่แน่ใจว่าเมาสุราหรือว่าเป็นตาแดง ใส่แว่นแล้วตาแดงเถือกเลยท่านประธานเพราะฉะนั้น งานฉลองบ้านเรามันเยอะเรามาตั้งฉลองเนี่ยที่ผ่านมาฉลองที่ได้นายกหญิงคนที่สองของประเทศก็ฉลองเพราะฉลองก็ต้องดื่มกัน นะฉลองที่ได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท โอ้โหตอนนี้กดกัน เอ ที เอ็ม ไฟแทบไหม้ท่านประธาน
บางคนเป็นลมหน้าตู้ เอ ที เอ็ม เลย
ยืนรอเข้าแถวกันเนี่ยแล้วพอได้เงินไปทำอะไรก็ดื่มฉลอง เห็นไหมกินดีอยู่ดี เห็นไหมมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นหนี้ไปพร้อมๆกัน แล้วท่านประธานผมจะบอกให้ สุราเนี่ย ดื่มไปเถอะครับ ดื่มแล้วดีนะครับท่านประธาน
ดียังไงครับ
ดื่มแล้วฉลาด
ฉลาดตรงไหนครับ
เพราะดื่มเนี่ยรู้หมด พูดได้ทุกเรื่อง รู้ได้ทุกเรื่อง ใครพูดอะไรรู้หมดการบ้านการเมืองการต่างประเทศรู้หมด รู้จริงไม่จริงในอีกเรื่องหนึ่งแต่กูรู้หมด พอดื่มเสร็จแล้วเนี่ยท่านประธานสุราดื่มแล้วมีพลัง ปกติเคยสู้ใครที่ไหนอะท่านสมภาคเนี่ย ปกติไม่ดื่มกลัวแม้กระทั่งยุงอะ ดื่มไปสองขวดสิบต่อหนึ่งยังไม่กลัว
อ๋อเขาอยู่ข้างไหนครับ
อยู่ข้างหนึ่งเนี่ยท่านประธาน แต่สลบตั้งแต่คนแรกแล้วท่านประธาน แต่ใจมันกล้าไงท่านประธาน สุราเนี่ยดื่มแล้วเป็นศิลปินท่านประธาน
อ๋อเป็นได้หลายอย่าง
โอ้โหดื่มเสร็จแล้วเนี่ย ร้องเพลงได้ทั้งคืน เสียงยังกับหมาสังกะสีก็ร้อง ร้องไม่เลิกอ่ะท่านประธานไอ้คนที่ร้องเพลงไม่ได้ก็เคาะปีที่ปี๊บถังกระมังขวดเนี่ย ให้จังหวะทั้งคืน เฮ้ยมันจะแย่งซีนกูไปถึงไหน
ผม
แล้วท่านประธานรู้ไหมครับ
ยังไงครับ
ดื่มสุราเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้วิเศษ
เป็นยังไงครับ
อ้าวสังเกตดูคนดื่มไปเต็มไปเต็มคราบเลย เมาไม่เป็นมนุษย์มนาเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาก็จะมีคำถามจากไอ้คนที่เมา ว่าอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ
โอ้เหมือนเหาะเหินเดินอากาศมา
มันหายตัวมามันยังไม่รู้เลย แล้วขอร้องเถอะครับใครที่จะผลิตสุราหรือมาเอาเรื่องเข้าสภาเพื่อจะให้เป็นสุราชุมชนนะฮะเป็นแอลกอฮอล์ชุมชนเนี่ยอย่าไปยกระดับซะสูงโอ้โหสุรานารีเป็นของคู่กันโอ้ท่านประธานสุรากับนารีนี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงท่านประธาน
ต่างกันยังไงครับ
เอาสุรานี่ยิ่งบ่มนานยิ่งกลมกล่อม
แล้วนารีครับ
แล้วนารีเนี่ยดูดิแม่ดอกดาหลางผมเนี่ย สุราบ่มนานกลมกล่อมแต่นารีเนี่ยอยู่นานแล้วกลมกลิกเลยท่านประธาน หล่นเขานี่ไม่บาดเจ็บเลยกลิ้งลงมาได้สบาย สุราเนี่ยออกฤทธิ์เวลาดื่มท่านประธาน
แล้วนารีครับ
ออกฤทธิ์เวลาไหนก็แล้วแต่แก แกออกฤทธิ์ได้ตลอดเวลาท่านประธาน สุราเบื่อเลิกได้นะท่านประธาน
แล้วนารีครับ
เลิกเป็นตายเนี่ยท่านประธาน แค่กลับไม่ตรงเวลาเนี่ย มันยังขว้างโดยจานเลยท่านประธาน
คิดว่ามนุษย์ต่างดาวมา
ใช่ มันไม่ไว้หน้าเราเลยท่านประธานสุราเนี่ยเลิกลงแดง
แล้วนารี
ลงโลงเลยท่านประธาน ใครบอกก็เหมือนกันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงดื่มแล้วเสียอาการดื่มแล้วไม่มีสติดื่มแล้วไม่เป็นตัวของตัวเองบางคนนะโทรศัพท์มือถือหล่นหายท่านประธาน เดิน
ยังไง
หล่นพงหญ้า มือถือหายหลุดมือ เดินหาไอ้คนเดินผ่านมาหาอะไรพี่หามือถือ หล่นตรงไหนหล่นตรงนู้น
อ่าแล้ว
เอาไม่มาหาตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ไฟสว่างดี มันไม่ดื่มมันจะทำอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อ
เออบางคนนะเขาก็ห้ามดื่มแล้วอย่าขับ มันก็ยังอุตส่าห์ขับ ตั้งด่านกันไม่หวัดไม่ไหวบางที
อ่า
นั่งไปกับเพื่อนสองคนเมาทั้งคู่ดื่มทั้งคู่หมดสภาพทั้งคู่ขับรถไปไอ้คนขับสะกิดเฮ้ยตื่นดิมึง ปิดกระจกข้างเดี๋ยวนี้ฝนสาดไม่เห็นไง ไอ้เพื่อนที่นั่งข้างๆมาตื่นมาฝนสาดลงมาในคลองแล้ว รถตกคลองยังไม่รู้ธรรมทาน เพราะฉะนั้นเนี่ย สุรา ยังไงเนี่ยมันต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียดื่มแค่พอจิบมันก็เป็นกระใส บางคนน่ะมันดื่มจนอาเจียนน่ะ มันยังไม่รู้สึกเลยว่ามันดื่มไปแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นการมีโรงสุราเยอะๆเนี่ยท่านประธานผมก็อยากให้มีฮะชุมชนเยอะๆแต่ละชุมชนมีสุราของตัวเองบ่มของตัวเองกลั่นของตัวเองแต่ต้องได้คุณภาพและต้องมีคุณธรรมสำหรับการจำหน่ายสุราว่าจะไม่จำหน่ายจ่ายแจกให้กับเด็กด้วยแล้วดื่มแล้วดื่มให้มีสติ ดื่มแล้วต้องไม่ขับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะตัวเองเดือดร้อนคนอื่นก็เดือดร้อนด้วยฝากให้เป็นข้อคิดครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านพนมปีเจริญครับนะฮะ รองนายกรัฐมนตรีนะที่เหลือก็ต้องอภิปรายกันต่อนะครับเพราะว่ารัฐบาลได้ฝากไว้เป็นข้อคิดแล้วว่าดื่มสุราจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะแล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะอภิปรายตอนนี้เลยเหรอครับท่านสั่งหรือยังครับ
ยอตา
สวัสดีสามครั้งแล้วครับ
ไว้สาท่านประธาน ท่านประธานครับ
ครับ
ตั้งเจ้าบ้านที่เขาเป็นคนสูงวัยใจเปราะบางเนี่ย เขาก็สอบถามมาว่า ไอ้หยัง เพิ่งเงินมาหกร้อยบาทคนสูงวัยอ่ะ อยากได้เพิ่ม นะครับเพราะว่ารถไฟก็ฟรีนั่งฟรี อยากก็ฟรีฟรีสำหรับคนเฒ่าแต่แจกมาหกร้อย
อ่า
มันบอบปอครับเพราะเขาเป็นกลุ่มสูงวัยใจเปราะบาง
อ๋อเขาลดครึ่งราคาหรือเปล่าครับ
เขาก็ลดราคาพ่องฟรีพ่องแล้วแต่อารมณ์ ดังนั้นก็อยากจะฝากไปทางอิงอุ้งแพรเมืองการ ออกบัตรสวัสดิการ สุราแห่งรัฐ
ช่วยยังไงครับ
นั้นออกบัตรมาเนี่ยขอให้ได้กินเหล้าฟรีนะครับตลอดเดือนนะครับท่านประธานครับ ฝากน้องอิงอุ้งแพรเมืองการขึ้นเร่งด่วนเพื่อกับสูงวัยใจเปราะบาง
จบแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วก็ท่านประธานครับ
ครับ
ฝากเพื่อได้นำท่านประธานเพื่อเตรียมเอาไว้เพื่อเลขาจดบันทึกไว้ว่าขอให้เร่งด่วนอยากให้กินเหล้าเหล้าหัวใจเขาจะได้ทำงานเต็มที่ครับท่านประธานครับแค่นี้อาบน้ำอาบท่าแล้วก็กินเหล้าโอ้ย อู้แล้วเปรี้ยวปากครับท่านประธานครับ
คุณต้องผลิตเบียร์ให้ได้ปีละหนึ่งแสนใครจะผลิตผลิตได้ปีละหนึ่งแสนแต่ถามว่ากินได้ไหมเอามาแม่